สาวท่านนี้นะคะ เธอบอกว่าเธอมีปัญหากับสามี เพราะว่า สามีจับได้ว่าเธอแอบ ส่งรูป ชุดนอนไม่ได้นอนนะคะ ให้กับบรรดาหนุ่มๆออนไลน์นะ เรื่องของเรื่องก็คือสาวท่านนี้เธอแต่งงานกับหนุ่มต่างชาตินะแล้วหลังจากนั้น สามีก็เที่ยวไปเที่ยวมาจะมาหาเธอทุกครั้งทุกปีนะ ปีละหนึ่งครั้ง จะอยู่กับเธอ สี่อาทิตย์นะคะเพราะว่าสามียังไม่เกษียณ แล้วทีนี้เขาก็เที่ยวไปเที่ยวมาบางบางทีเธอก็ไปอยู่ประเทศเขาหกเดือนนะคะบางทีเขาก็มาหาเธอจะเปลี่ยนสลับกันไปแบบนี้ตลอดนะคะแต่เธอก็ไม่ได้ไปที่ต่างประเทศทุกปี ด้วยความที่เธอเหงานะคะเกิดความเหงาก็อ่ะ เข้าเว็บหาคู่นะคะก็คือ เข้าไปเธอบอกว่าเข้าไปขำๆไม่ได้ตั้งใจว่าจะ ไปหาคู่หรืออะไรเพราะว่าเธอก็รักสามีนะคะแต่ด้วยความเหงาไงความเหงามันไม่เข้าใครออกใครเนาะ ทีนี้ เธอก็ส่งรูปนะคะเวลาคุยแชทกับหนุ่มๆบางทีหนุ่มๆก็จะส่งโอนเงินมาให้เพราะว่า ส่งรูปแลกเปลี่ยนกันบางทีก็ วิดีโอแชทแบบผู้ใหญ่คุยกันนะคะ ก็ช่วยกันไปช่วยกันมาอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ได้เงินด้วยเขาส่งโอนเงินให้เธอก็สนุกเธอก็เพลินไปนะคะแล้วทีนี้ บังเอิญ สามีมีเพื่อนอยู่อีกประเทศหนึ่งอยู่หลายประเทศนะคะ เธอก็ไม่รู้ แล้วบังเอิญบังเอิญนะคะ ฟ้าดินไม่เป็นใจผีจับซุกกว่าสันเถาะ บังเอิญว่าสามีเออเพื่อนของสามี บังเอิญว่าเขาก็มาแชทกับเธอเหมือนกันเขาก็มาลองดูเหมือนกันนะคะแล้วหลังจากนั้นก็มี รูปเด็ดๆนะคะเขาก็รู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นเมียเพื่อนแต่ว่าเขาอยากลองดูนะเขาก็เลย พอพอมีรูปแล้วพวกเนี้ยเขาก็ส่งมาให้สามีเธอเล่าให้ฟังว่าเกิดเรื่องแบบนี้แบบนี้ขึ้น สามีก็เลยเข้าไปในเว็บหาคู่ดู ก็เห็นโปรไฟล์ของเมียนะ ก็ เอาโปรไฟล์อื่นสมัครเข้าไปแล้วก็ไปคุยนะคะเธอก็ไม่รู้เธอก็ติดกับก็หลงกลนะคะแล้วก็มีการ แลกเปลี่ยนนะคะในที่สุด สามีจับได้แต่สามียังไม่พูดอะไรนะคะสามีพอถึงเวลาที่สามีจะบินมาเธอก็หยุดกิจกรรมทุกอย่างนะคะในการ ท่องโลกออนไลน์ก็ไปรับสามี สามีก็พาไปเที่ยวอาทิตย์หนึ่งนะคะแล้วก็กลับมาบ้าน สามีบอกว่ามีเรื่องอยากจะคุยด้วย เขาก็เริ่มต้นคุยเลยนะคะว่าเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เพื่อนเขาคือเล่าทุกอย่างแล้วเขาก็เอารูปต่างๆที่เธอ กับเขาคุยกันนะคะเธอเธอไม่สนหรอกว่าใครจะเปิดกล้องหรือไม่เปิดกล้องแต่เธอจะส่งรูปเหมือนเหมือนเหมือนขายอะนะคะ ออนไลน์ โดยที่ไม่ไม่ไม่เปลืองตัวนะคะ เธอเธอตกใจนะคะตกใจแล้วก็ช็อกมากนะคะที่สามีจับได้ สามีพูดแบบ แบบไม่มีโมโหเลยนะคะเขาไม่ได้โมโหเขาไม่อะไรเขาบอกว่า อีกสองวันเราไปหย่ากันนะคะ หลังจากนั้นเธอคือคือคือเขาจับได้อะเธอก็เลยพูดไม่ออกนะคะก็เลยยอมจำนนที่จะไปหย่าจากกันได้ด้วยดี สามีเสียใจมากเขาร้องไห้นะคะแล้วเขาก็บินกลับไปเขาบล็อกเธอทุกวิถีทางทุกทางเลยนะคะไม่มีไม่มีให้เธอแก้ตัวหรือแก้ไขอะไรเลยนะคะ เธอก็เลยต้องการนำเรื่องนี้มาเป็นอุทาหรณ์สอนใจกับสาวๆหลายๆคนที่คิดว่าตัวเองยังสวยยังปิ้งยังปังยังมีเสน่ห์นะคะคิดว่าทำแค่นี้มันไม่ได้เป็นไรเธอไม่ได้นอกใจเขานะคะเพียงแต่ทำขำๆสนุกสนุก แต่มันทำให้ชีวิตครอบครัวพังนะคะไอ้การเล่นสนุกสนุกแบบเนี้ย มันมันไม่ใช่เรื่องเลยนะคะ พึงระวังไว้เราเป็นคนไม่ใช่คนโสดนะคะทำอะไรคุณต้องให้เกียรติ คู่ของคุณทั้งต่อหน้าและลับหลังทำอะไรต้องคิดถึงเขาก่อนเป็นอันดับหนึ่งนะคะ เพื่อนเขาไปบอกเขาคิดดูว่าเขาจะเสียหน้าและเสียใจมากแค่ไหน แล้วเขาก็เข้าไป ด้วยตัวของตัวเองนะคะคุณไม่ได้สน สี่สนห้าอะไรเลยนะคะ ในการที่จะแชทคุยกับหนุ่มๆทั้งหลาย ขนาดคุยกับผัวตัวเองคุณยังไม่รู้เลยเพราะว่าคุณไม่สนใจในการที่จะ เป็นรูปเป็นอะไรนะคะเพียงแต่ว่ามีใครเข้ามาคุยกับคุณแล้วก็โอนเงินให้คุณ นะคุณก็ ส่ง รูป Exclusive ไปให้เขา นะ มันก็ป้าแก้วก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่อยากจะซ้ำเติมนะคะแล้วแต่ว่าต้องขอบคุณน้องมากกว่าที่ ที่ตัดสินใจนะคะ ด้วยความกล้าหาญที่จะนำเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้สาวๆอีกหลายๆคนที่ทำเรื่องแบบนี้อยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าเธอเป็นเคสแรกนะคะที่ทำแบบนี้หลายคนที่เข้ามาเล่าให้ป้าแก้วฟังนะคะก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะทำแบบนี้แรกๆก็เพลินไงคะเพลินเสร็จแล้วก็เผลอเผลอพอได้เงินโอ้ยยิ่งได้เงินยิ่งยิ่งสนุกสิทีนี้นะคะไอ้ไอ้พวกบ้านอย่างเงี้ยก็ก็เยอะนะคะก็ตอบสนองเราได้เงินเข้าบัญชีทุกเดือนก็สนุกสนานนะคะคุยกับเพื่อนเพื่อนก็ทำบ้างนะคะก็คุยกันเล่นกันคุยกันก็ก็สนุกสนานไป แต่ลืมคิดไงว่าเฮ้ยมึงกูมีผัวแล้วนะสักวันผัวกูต้องจับได้อะไรแบบเนี้ยเห็นไหมคะ นะคะนั่งไงต้องขอบคุณน้องอีกครั้งหนึ่งที่ กล้าหาญมากที่นำเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังทั้งที่น้องรู้อยู่แล้วว่าน้องต้องโดนทัวร์ลงแน่นอนในคอมเมนต์นะคะแต่ยังไงป้าแก้วก็ก็นำเรื่องนี้มาเสนอนำเสนอนะคะยังไงก็ ก็คอมเมนต์ค่อยๆหน่อยแล้วกันนะคะเพราะว่าน้องเขาอุตส่าห์ นำมาเล่าสู่กันฟังแล้วนะคะอะไรเนี่ย โอเค <laughs> ไปแล้วค่ะ ซื้อแว่นใหม่ซื้อ prop prop ช่วงนี้ช่วงนี้ซื้อซื้อซื้อแว่นมานะคะ ไม่อยากใช้เอฟเฟกต์เพราะว่าเอฟเฟกต์มันมีมีแบบเดียวนะคะอันนี้ อันนี้ก็จะมีหลากหลาย <laughs> เจ้า